ค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ทุกทุกท่านเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพังบ่อเพชรบ่อเพชร Elephant นะคะ เดี๋ยววันนี้เราก็จะพาคุณยายศรีนวลนะคะ ออกไปเดินเล่นข้างนอกนะคะ ไปดูบรรยากาศข้างนอกบ้างนะคะ ว่าช่วงนี้อ่าเป็นยังไงบ้างนะคะ รอบๆบ้านของเรานะคะ ซึ่งก็อ่าช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่ฝนตกนะคะ ฝนตกหนักฝนตกทุกวันนะคะ แล้วก็มีอ่าน้ำนะคะ น้ำที่ ไหลมาจากฝั่ง อ่าด้านบนนะคะ โอ้ยคุณยายศรีนวลเล่นทรายโดนน้องควานแล้ว นี่นะคะนั่นก็เป็นทางอันนี้ทางหน้าบ้านนะคะ คุณพ่อคุณแม่คะก็น้ำท่วมมาจนถึงแล้วนะคะ มาดูกันนะคะว่าแบบว่า อ่าต่อไปน้ำจะขึ้นสูงกว่านี้ไหมนะคะ เดี๋ยวตามคุณยายศรีนวลไปเลยนะคะ เมื่อก่อนตรงนี้ก็มันก็จะแบบว่าอ่า เป็นเนินนะคะ แล้วก็ข้างล่างก็จะเป็นเป็นทรายนะคะ ตอนนี้ก็มีน้ำท่วมขังเต็มแล้วนะคะ ฝนตกหลายวันนะคะ ก็เลยไม่ได้พาน้องช้างออกมาเดินเล่นข้างนอกเลยนะคะ วันนี้ก็แดดจ้านะคะ อากาศดีนะคะ ก็เลยพาคุณยายศรีนวลนะคะ ออกมาเล่นน้ำบ้างนะคะ ได้ผ่อนคลายบ้างนะคะ โอ้โห เต็มที่แล้วคุณยาย คุณยายศรีนวลนี่เวลาเขาเล่นน้ำเขาจะเล่น เล่นแรงนะคะ เขาจะเล่นน้ำแบบไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าไหร่นะคะ ก็คือสุดๆเลยเต็มที่นะคะ โอ้ดู เขาจะดีใจนะคะ น้องช้างกับน้ำนี่เป็นของคู่กันเลยนะคะ เขายังดูลาดราวอยู่นะคะ ว่าจะลงดีไหมเนาะ ลงดีไหมเนาะคุณยายเนาะ กล้าลงแล้ว โอ้ดู คุณยายเวลาเล่นน้ำคือเต็มที่นะคะ โอ้ พ่อจ๋าต้องเอาเอาเชือกคล้องคอไว้นะคะ ไม่งั้นก็ก็จะตกได้นะคะ มาแล้วคุณยายมาแล้ว คุณยายศรีนวลนี่ถ้าแข่งว่ายน้ำหนูว่าชนะแน่ๆนะคะว่ายเร็วมากนะคะ เออ เป็นคุณยายแล้วนะคะแต่ว่าถ้าเจอน้ำนี่เหมือนเด็กสามขวบเลยนะคะ โอ้ดูน้ำกระเพื่อมนะคะแรงมาก โอ้ <laughs>
ยายกินนจม
คุณยายกลัวจมคุณยายขึ้นแล้ว โอ้ อ่าขึ้นมาก็กินเลยนะคะ น้ำน้ำแบบเต็มเลยนะคะน้ำมูลแบบขึ้นมาสูงมากนะคะ ทุกปีนี่จะไม่ขึ้นสูงขนาดนี้นะคะคุณพ่อคุณแม่คะ แต่ว่าปีนี้น้ำคือแบบมาแรงมากนะคะฝั่งสุรินทร์ก็คือท่วมแบบท่วมเลยนะคะฝั่งสุรินทร์จะหนักกว่าน้องควานนะคะเพราะว่าพื้นเขาจะจะอยู่ต่ำกว่านะคะของเราก็จะดีหน่อยที่สูงขึ้นมาหน่อยนะคะ อากาศดีมากนะคะวันนี้แบบแดดออกพอดีพอดีนะคะ นาข้าวชาวบ้านแถวนี้ก็ท่วมหมดนะคะเสียหายหมดเลยนะคะคุณพ่อคุณแม่ค่ะหญ้าหญ้าที่บ้านน้องควานปลูกไว้ก็คือ ท่วมนะคะ ก็ก็ตั้งใจกันเอาไว้ว่าแปลงที่อยู่ข้างบ้านนี่คือตั้งใจว่าอ่าจะให้จะให้น้องช้างกินนะคะ เพราะว่าตัดตัดไปแล้วรอบนึงก็คือหญ้ากำลังเกิดเลยนะคะแล้วก็มาเจอน้ำ เยอะๆแบบนี้ก็คือท่วมเลยนะคะ อันนี้เขาเรียกต้นอะไรพ่อ ต้น ไมยราบหรือเปล่าไมยราบยักษ์นะคะอันนี้น้องช้างเขาก็กินได้นะคะกินแบบยอดอ่อนๆมันนะคะ แต่ถ้าแก่ไปนี่ก็น้ำเต็มนะคะแต่ว่าน้องช้างเขาผิวหนังหนานะคะก็กินได้นะคะนี่นะคะ ถ้าแก่ๆจัดๆนี่ก็มีแต่น้ำเลยนะคะ ถูกใจคุณยายแล้ว นี่นะคะน้ำน้ำเต็มนะ มีแต่น้ำเลยนะคะ ดินแถวนี้ก็ดีหน่อยนะคะ มันเป็นดินทรายนะคะ เวลา ฝนตกน้ำท่วมอะไรมาแบบนี้ดี แต่ว่ามันไม่ค่อยเป็น มันไม่เป็นโคลน ไม่เป็นดินโคลนนะคะ มันเป็นดินทรายมันก็ เดินได้สบายนะคะ ปกติก็คือถ้าถ้าน้ำไม่ท่วมนะคะ ต้องพาคุณยายนู่นนะคะ เดินไปไกลหน่อยนะคะ เหมือนคลิปก่อนๆนู่นนะคะ คือเดินไกลหน่อยนะคะ พาคุณยายไปอาบน้ำนะคะ ก็จะเป็นที่อาบน้ำช้างประจำนะคะ แต่พอน้ำมาขึ้นสูงแบบนี้ก็อาบหน้าบ้านเลยนะคะ เล่นทรายแล้ว เสียงอะไร ก็ทำเสียงอะไร นี่ฝนก็ตกนะคะ แล้วก็ต้นหญ้าก็เลยขึ้นยอดอ่อนๆเต็มนะคะ ยายเอาอีกแล้ว
ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามนะคะ เป็นกำลังใจให้กับครอบครัวน้องบ่อบุญด้วยนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ อขอหยุดคลิปความน่ารักไว้เพียงแค่นี้นะคะ